อันยองยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็วันพุธวันพุธแล้วหรอ ทำไมวันพุธเร็วจังเลย เรื่องนี้ฉันนึกว่าวันอังคารอยู่นะคะ คือสัปดาห์นี้คือหลงวันหลงคืนหลงอะไรไปหมดนะคะ เรื่องนี้ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมี skin หรอ ขาย skin เยอะจังแล้วก็ part ใหม่ เออ นะคะโอ้ย skin เยอะจังเลยเนาะ อ่ะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองนะคะ เออ อ่ะไปดูดีกว่านะคะ สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ เจ็ด ธันวานะคะ ปิดอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรทอัพต้อนรับฤดูหนาวนะคะ เริ่มวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง ก่อนเที่ยงนะคะ เพิ่มอัตราเรทอัพ อัญเชิญชิเกยุมิ เอ เอส อาร์ เอส พี สองจุดห้า เท่า สาม ตัวนั่นเองนะคะ รูปแบบอัญเชิญจะเป็นแบบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ใบเหรอ อืม มีใบเลือกแล้วก็ดารุมะดำ บัตรเลือก skin ตามลำดับ โอ้ก็แรงอยู่นะเนี่ย ทุกๆการอัญเชิญมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับกรอบเฟรมนะคะ หากอัญเชิญถึง ห้าสิบเก้า ใบแล้วไม่ได้รับ จะได้รับแน่นอนครั้งที่ หกสิบ นั่นเองนะคะ อืม บัตรเลือกภาคหากจบกิจกรรมแล้วไม่เลือกก็จะเปลี่ยนเป็นหยกแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อืม ก็ ก็ดีนะ ไม่อยาก เออ เก็บไว้ให้ยายสีดูๆแล้วกัน แต่ก็อยากได้ดารุมะดำแล้วเนี่ย อืม อ่านะคะ สอง ก็เพิ่มดันเจี้ยนหกวิถีนะคะ ในดันเจี้ยนมี เอส เอส อาร์ โอเทงูนะคะ เอส อาร์ ฮารุ ฮาคุโร่นะคะ แล้วก็ อา โคตา เอ่อ คุสะ เอคุสะนะคะ ก็ดันวิถีใหม่นะคะ เรื่องนี้ อันเก่าไม่ได้เล่นเลย ไอ้ซึคุยุมินะเธอ รอดแล้วหญิงๆ เดี๋ยวดูหน่อยสิ ก็ฟีระบบโลกไลนะเธอ ก็ท้าทายดีนะคะ แต่มันก็ต้องเตรียมตัวดีหน่อยเวลาไปเล่นนะคะ สามนะคะ กิจกรรมลูกเต๋านั่นเองนะคะ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ อ้าว เมื่อกี้เรทอัพก็ยังไม่มาสิงั้น เรทอัพมาวันที่ สิบ ใช่ไหม อ๋อ เรทอัพมาวัน มาวันเสาร์ อืม นั่นเองนะคะ อ่า มาดูอันที่สามนะคะ กิจกรรมลูกเต๋าเนาะ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ รายละเอียดหรอ ทอยลูกเต๋านะ ออกหน้า หนึ่งถึงหก แต้มนะคะ เดินช่อง ฟรีวันละ สอง ครั้ง ได้จากการลงดันห้วงอสูรนะคะ แล้วก็สามารถซื้อแพ็คหยกเพิ่มเติมได้ โดยจะมีแบบเลือกอะไรลูกเต๋าทีละหนึ่งหรือสามครั้งติดกันได้ อ๋อ อันนี้ก็จะมีแบบทอยกับแบบกะเองนะคะ มีของรางวัลอัญเชิญ summon skin หน้ากิจกรรมนะคะ ทัดใหม่กรอบใหม่แล้วก็ skin rerun อันเก่าเหรอ สี่ นะคะ อัญเชิญเลือกกลุ่ม list นะคะ Memory Summon เอส พี E Edition หรอ อะไรอ่ะ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวานะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาก่อนเที่ยงนะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกกลุ่มชิกิยามิตาม list ได้หากเปิดชิกิยามิระดับ เอส เอส อาร์ เอส พี ที่ออกหนึ่งในชิกิยามิสุ่มใน list ที่เลือกโบนัสทั้งหมด สอง ครั้ง rate นี้เป็น rate ปกติแค่เพิ่มโอกาสที่จะได้ตัวที่เลือกใน list เท่านั้น มีการันตีใน list สุ่มครั้งที่ แปดหรอ อ๋อ ไม่ได้เพิ่มแต่ว่าออกใน list ที่เลือกหรอ เอส พี Edition หรอ อืม น่าสนใจจังเลยนะคะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่บอก เอส พี Edition อืม แล้วก็มีแต่ เอส พี อ๋อเลยเฮ้ย อย่าเลยนะคะ เรื่องนี้ ห้า นะคะ กิจกรรมจิ๊กซอว์นะคะ skin เอส เอส อาร์ เอ็น มาแจกหรอ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวานะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาก่อนเที่ยงนะคะ รวบรวมจิ๊กซอว์ปริศนานะคะ เพื่อปลดล็อกรับ skin เอส เอส อาร์ เอ็น มาสามารถได้จากการทำ quest ซื้อสุ่มด้วยหยกแดง เรียงภาพให้ถูกต้องตามภาพประกอบ อืม เอาไว้จึงเกินอันนี้นะ เรื่องนี้ อ่ะ แล้วก็หกนะคะ เพิ่มบอสอุลตร้านามะซุนะคะ ตัวอะไรวะเนี่ยปลาดุกเปล่า เออ นะคะ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบแปด นะคะ มกราปีหกนั่นเองนะคะ โอ้ยปีหกแล้วหรอ แรงมาก เจ็ดนะคะ เพิ่มข่าวลับไคนินนะคะ อ๋อ skin ข่าวลับหรอ ข่าวลับไคนินมาแล้วหลังอัปเดตนี้ผ่านชั้นสิบ มี skin ไคนินมาปลดล็อกให้นะคะ ก็มีทีมแนะนำนะคะ ทีมโอกับเรนหรอ ทีมชีกับหอยนะคะ อืม ก็นี่นะคะ อ๋อ skin ข่าวลับ แปด นะคะ ชุด skin ฤดูใหม่ โอ้ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ ธันวานะคะ อัปเดตชุด skin ฤดูแบบจำกัดเวลาโดยมีทามาโม เอส พี นะคะ เอ็นโมโซบิโมโมฮานะ อ๋อ ที่เราดูไปต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ สามารถซื้อได้ทั้งแบบบัตร skin แยกหยกโม อุ้ยซื้อแบบ skin ได้ด้วยเหรอ และหยกแดงนะคะ มีซื้อแบบสามเซตสามตัวราคา สองพันแปดร้อย อุ้ยมีบัตร skin แบบเหมาไหมอะว้ายแต่ skin ทามาโมสวยนะเธอ บัตร skin หรอ อุ้ยจึ้งเกินต้องซื้อแล้วเนี่ย อืม เก้านะคะ เพิ่มระบบดู story จัดเรื่องราว ซี จี เหตุการณ์สำคัญดูได้ที่ต้นไม้ซากุระนะคะ สิบ ก็จะเป็น pass ใหม่นะคะ ประจำเดือนธันวา รอบนี้เป็น skin ยามาคาเซ เอส พี นะคะ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึงก่อนอัปเดตวันที่ สี่ มกรานะคะ แล้วส่วน skin rerun รอบนี้ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ เอ็น มูสบี และฮิกังบานะ เอส พี นะคะ อืม สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นโบนัสฟาร์มเหรอ เริ่มวันที่ เจ็ด ธันวาถึง สิบสี่ ธันวานะคะ ฟาร์มดันเจี้ยนสำรวจ ปลุกพลังและมิตมะมีโอกาสได้รับ buff อี เอ็กซ์ พี Drop Soul Drop อี เอ็กซ์ พี และ Coin อ๋อ เมื่อกี้ Evo นะคะ ขอโทษด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ อ๋อเหรอ เอามาดูแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ หนึ่ง นะ เพิ่มชิกายามิ เอส เอส อาร์ จิโกเคียวนะคะ ในโหมดดาร์ฟ สอง ชิกายามิที่ลงในชิกายามิไลบรารีหรอไว้ สามารถนำไปลงต่อสู้ในดัน Coin Spirit และ อี เอ็กซ์ พี Spirit ได้แล้ว สาม ปรับปรุงแนะนำแพ็คต่างๆในสวน สี่ ปรับปรุงในส่วนของกิลเฟสเล็กน้อย ห้า เพิ่ม quest กิลส่งวัสดุจากทัตเตโซเหรอ อ๋อเหรอ ทัตเตโซคืออะไรวะ อ๋อ อ๋อ อันเป็นของขวัญนี่ใช่ไหมอืม แล้วก็หกนะคะ ปรับปรุงกล้องเริ่มต้นในการต่อสู้ในเขตนะคะ สำหรับเขตดอกบัวบนอุปกรณ์บางอย่างนั่นเองนะคะ โอเคลอง skin นี่ขายบัตร skin หรอ โอ้ สวยอะ <laughs> คือน่าจะเป็น skin ดอกม่วง อันนี้ก็บัตร skin หรอ หรอ เออ จึงแห่ มันมันก็ก็ก็เขาเขียนบอกว่าบัตร skin เดี๋ยวก็รออัพเกมแล้วกัน อุ้ยซื้อแล้วเนี่ย เพราะว่าน่าจะได้มาเยอะอยู่จากกิจกรรม Uber นะคะ ของแต่ละคนนั่นเองเนาะ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji นะคะอืมก็ไปแล้วดีกว่านะคะ วันนี้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน